สวัสดีครับผม pewrider ในเกม Minecraft P นะครับหรือ Minecraft มือถือ ในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของวิจัยฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นฟาร์มทองในส่วนของ การทำประตู Nether ที่คุ้มค่าที่สุด โอเค เดี๋ยวเราไปที่โกหนึ่งกันก่อน มาครับ เดี๋ยวผมขอ ใช้เป็น โหมดปลอดภัยก่อนแล้วกันทั้งนั้น โอเค ในการทำ ประตู Nether ครับสำหรับฟาร์มทองขนาดประตูมาตรฐานก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นขนาดประตูมาตรฐานที่ เอ่อทุกช่องหรือใครๆก็พากันทำ แต่คำถามก็คือขนาดประตูมาตรฐานเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราลองให้มันเล็กลงกว่านี้ ได้หรือเปล่า ก็ในคลิปนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันครับ โดยการที่ผมจะฆ่าตัวตายก่อน เออ เฮ้ยผมลืมเซตที่อยู่ใช่ไหม นั่น จริงด้วย เออคำถามคือเราผมผมสร้างที่ไหน โอเคเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง โอเคมา ทีนี้เราจะรู้ไงว่าประตูนี้มันดีจริงหรือเปล่า ฟาร์มทองมันขึ้นชื่อว่ามันจะมาพร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี เพราะงั้นเดี๋ยว ผมขอเสกเออตัว ขวด อี เอ็กซ์ พี มาก่อน มาเจอแล้ว อันนี้นะ ปาขวด อี เอ็กซ์ พี ครับ เดี๋ยวปาไปเรื่อยก่อน โอเค คร่าวๆก็ เอางี้ดีกว่า เวลสามสิบแล้วกันถ้างั้น ขนาดประตูเท่าไหร่ถึงเวลสามสิบเร็วที่สุดก็ ถือว่าฟาร์มนั้นเป็นฟาร์มที่ดีแล้วกัน อ่ะ เอาตามนี้ ก่อนอื่นเลย ตรงนี้ เซต แล้วก็ ฆ่าตัวตาย ไปไกลๆหน่อย โอเค มา พร้อมยัง นาฬิกาจับเวลา พร้อม แล้วก็ตัวจับเวลา ไม่ใช่ ต้องเป็น อันนี้ มา เวลสามสิบนะครับ ลองดูกัน จากนั้นผมก็ไปเปิด ความยากเป็น แบบยากสุดๆ แล้วก็ ตัวจับเวลา สาม สอง หนึ่ง go เกิดไหม ดูก่อน โอเคมา เริ่มเกิดให้ผมแล้ว รอไปฮะ จนถึงเวลสามสิบนะ ตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ดวิแล้ว รอไปครับ มาทุกคนใกล้ละ ยี่สิบเก้าละ แล้วก็ โอเคมา เดี๋ยวก่อน หาไม่เจอ เตรียมพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ โอเค เออ ขนาดประตู อ๋อ ลืมไปกระโดดไม่ได้ ขนาดประตู ยี่สิบคูณยี่สิบ ใช้เวลาทั้งหมด สี่นาที สามสิบห้า วินะครับ ในการแบบจาก ศูนย์ ถึง สามสิบ นะ ก็เดี๋ยวต้องจำไว้ก่อน โอเค อันนี้จะเป็นขนาดประตูเท่าไหร่ไปหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดนะครับ โอเค นี่ก็เป็น ยี่สิบคูณยี่สิบ นะ เนื่องจากผมขี้เกียจทุบทิ้งก็ไม่มีปัญหา สร้าง สร้างได้ สร้างทับได้ โอเค เหมือนเดิมครับ ก็เซต เดี๋ยวก่อน เราต้องเซตข้างล่าง เอ่อ เซตจุดเกิด ชึบ แล้วก็ฆ่าตัวตาย เอ้า ไม่ตายอีก เอ่อ เอาใหม่ โอเค มา จากนั้นเหมือนเดิมครับ ผมจะเปิดความยากเป็น hard โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เดินมา จุดเดิม ตำแหน่งเดิม แล้วก็ฟาร์มเดิมเลยแค่เปลี่ยนขนาดประตูเป็นจาก ยี่สิบคูณยี่สิบ เป็น เจ็ดคูณเจ็ด แล้วก็เปิดเครื่องจับเวลา โอเค เกือบไม่ทัน โอเค ก็รีเลย์ไปสัก ศูนย์จุดหนึ่ง วิแล้วกันเมื่อกี้ เผลอกดก่อน แต่ไม่มีปัญหารอได้ โอเค ไป รอ มาทุกคนใกล้ละ ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด เอา ได้แล้วนี่ โอเค หยุด หยุดยัง โอเค หยุดละ มา เวลาหยุดด้วย โอเค ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบ นาทีกับอีก สิบหก วินะครับ อันนี้ผมก็ลืมหยุดก็อาจจะเป็น สี่สิบ กับอีก สิบ วิประมาณนั้น แต่ก็นาน เอาจริงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ในการทำฟาร์มแบบ เจ็ดคูณเจ็ด อ่า ต่อไปก็เป็นแบบ เก้าคูณเก้า นะครับ มา อันนี้จะเป็นฟาร์มแบบ เก้าคูณเก้า เออ คือตัวฟาร์มแบบเดิม ตำแหน่งเดิม แต่แค่เปลี่ยนตัว เปลี่ยนแค่ขนาดประตูเป็น เก้าคูณเก้า นะครับ อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง กด รีเซ็ต จากนั้นมาตรงนี้ โอเค ปรับความยากเป็นแบบยากสุดๆ แล้วก็ สาม สอง หนึ่ง สตาร์ท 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 สตาร์ทยัง โอเค สตาร์ทละ ใช่ป่ะ ใช่ มา มา เก้าคูณเก้า สาม สอง หนึ่ง โอเค ใช้เวลาไป สิบเจ็ด นาที เฮ้ย คือแบบ ต่างกันแบบเยอะอยู่นะ คือจาก เจ็ดคูณเจ็ด ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เจ็ดคูณเจ็ด เออ ถือว่า เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ด ใช้ สี่สิบ นาที เก้าคูณเก้า ใช้ สิบเจ็ด นาที คือแบบ ต่างกันแบบเยอะอะ เอาจริง ก็น่าสนใจดีอยู่สำหรับ เก้าคูณเก้า ก็แคปไว้ก่อน โอเคฮะ นี่จะเป็น สิบสามคูณสิบสาม นะครับ ก็ ตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม ฟาร์มตัวเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนขนาดตัว ประตู Nether เป็น สิบสามคูณสิบสาม โอเค อ๋อ ทำเหมือนเดิมฮะ โอ้ย มีเลเวลเหลืออยู่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเคลียร์เลเวลตรงนี้แป๊บนึง โอเค เก็บมาให้หมด หมดยัง โอเค เรียบร้อย ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ สาม สอง หนึ่ง go สิบสามคูณสิบสาม โอเค มาละ ไปฮะ รอเหมือนเดิม เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะได้คำตอบแล้ว เห็นแวว เห็นแวว เดี๋ยวขอรอสักพักหนึ่ง คือมันเร็วมาก คือเร็วกว่า เก้าคูณเก้า เอาง่าย เริ่มเห็นแววละ โอเคมาทุกคน ผมว่าได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวต้องดูก่อน พอดีว่าผมเป็นคลิปวิจัยเนาะ ต้อง ต้องทำให้สุด เดี๋ยวต้องรออีกประตูหนึ่ง ก็คือ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ต้องดูว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วก็ สาม สอง โอเค หยุดเวลา เจ็ดนาทีห้าสิบเจ็ดวิ เวลาดีกว่าเดิมนะ เวลาดีกว่า เก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้า ได้ สิบหก รอบนี้ได้ เจ็ด โอ้ ไอ้จริงมันเราก็ได้คำตอบแล้วแหละ ก็คือ สิบสามคูณสิบสาม ก็ น่าจะเป็นฟาร์มที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในการทำ แต่อย่าพึ่งครับ พอดีว่าผมทำ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ไว้อยู่ เอาจริงๆนะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นขนาด สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ใช่ป่ะ สิบเจ็ด คูณสิบเจ็ด ถ้าตามแบบ ตามการทดลองที่ผ่านมาคือ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด มันต้องดีกว่า สิบห้า เอ้ย มันต้องดีกว่า สิบสามคูณสิบสาม แต่คำถามคือมันคุ้มค่าที่จะสร้างไหม เนื่องจาก สิบเจ็ดคูณเจ็ด กับ ยี่สิบคูณยี่สิบ มันแบบ มันห่างกันนิดเดียวเองอะ เอาจริง แทนที่คุณจะสร้าง สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ก็มาสร้าง ยี่สิบคูณยี่สิบ เลยก็ดีกว่า แต่ก็นะ นี่มันเป็น คลิปนี้เป็นคลิปการวิจัยเนาะ ก็ ไปให้สุดนะ และหยุดที่ จบคลิป โอเค ไป ความยากก็เป็นยากสุดแล้วก็ มา โอเค รอบนี้ต้องดีกว่า มันควรจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าตามแบบการทดลองที่ผ่านมา รีเซ็ต แล้วก็ สตาร์ท โอเค สาม สอง หนึ่ง หนึ่งนิด โอเค หยุด ก็ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ใช้เวลาไป ห้า นาทีนะครับ อืม ก็ อืม ยี่สิบคูณยี่สิบ ใช้ สี่ นาที สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ใช้ ห้า นาที ก็ต่างกันแค่นาทีนิดๆอ่ะ ก็ลองพิจารณาดูกัน เดี๋ยวเราก็ไปหน้าสรุปกัน โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของการสรุปนะครับ ก็จะมี เจ็ดคูณเจ็ด เก้าคูณเก้า สิบสามคูณสาม สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบคูณยี่สิบ ซึ่ง ยี่สิบคูณยี่สิบ จะเป็นขนาดมาตรฐาน ทีนี้ในหัวข้อของเราคือขนาดไหนเป็นขนาดที่เป็นขนาดที่คุ้มค่าที่สุดในการทำฟาร์มทอง อ่ะ เจ็ดคูณเจ็ด ใช้เวลา สี่สิบ นาที ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ เก้าคูณเก้า ใช้เวลาไปประมาณ สิบหก นาที ก็ อืม น่าพิจารณา สิบสามคูณสาม ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่นะ ลืมละ สิบสามคูณสาม ใช้เวลาไป เจ็ด นาที และ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ใช้เวลาไปประมาณ ห้า นาที ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับ ยี่สิบคูณยี่สิบ ใช้เวลาไปประมาณ สี่ นาที ก็เท่ากันตามตรง คือถ้าคุณจะสร้าง สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ก็ไปสร้าง ยี่สิบคูณยี่สิบ ดีกว่า แต่ถ้าเราพูดถึงความคุ้มค่าจริงๆ ก็คือ สิบสามคูณสิบสาม ครับ ก็จะเป็นขนาดประตูพอร์ทัลที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในการทำฟาร์มทองนะครับ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ส่วนสำคัญแล้วแต่ความที่ชอบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย อ๋อ แล้วก็ขอขายของนิดนึงครับ พอดีว่าช่องของผมได้เปิด เอ่อ ระบบสมัครสมาชิกแล้วก็สามารถไปสมัครสมาชิกกันได้ ขั้นต่ำในการสมัครสมาชิกอยู่ที่ สามสิบห้า บาท หรือถ้าใครไม่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถบริจาคเงินให้ผมผ่าน Tipme ได้ครับ นั่นแหละฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็นั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บาย